โอ้ลูกมัน
ลากดิน
ลูกมันถึงดินเลยนะน่ะ
<laughs>
โอ้นี่เกษตรกรไทยนี่เก่งนะ
ที่สกลนคร ไปถามผ
ครับ
อ.บุญเชิดวิมลสุจริตนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนครท่านก็บอกว่าอ๋อที่ปลูกอยู่ภาคใต้อะเหรอมันคือมะเขือหยกภูพาน
อืม
จะเรียกว่ามะเขือยักษ์ก็ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาจากศูนย์ตรงนี้แล้วก็ส่งต่อกันไปนะคะแล้วก็มีการปลูกในหลายจังหวัด
โหนี่
ช่างดูนะคะ
ช่างให้เห็นเลย1 กิโลต่อลูก เอ้ยนี่มันทำท่าจะแปลกลายพันธุ์เป็นมะเขือยาวด้วยเนี่ยนะ
ใช่ เวลาเอาไปกินทำยังไงได้บ้างเขาบอกว่าทำได้หมดเลยต้มผัด
ทำอะไร มันอร่อยจริงไหม
แกง ทอดก็ได้
เอ้ย
อร่อยแต่ห้ามทำอีกอย่างหนึ่ง
อะไรฮะ
มะเขือเผา ห้ามทำนะคุณกำภูคุณอย่าทำนะ
คือถ้าทำเป็นมะเขือเผานี่
มันจะไม่สุก
ปัญหาคืออย่างนี้ครับ
<laughs>
ทำเป็นมะเขือเผาเนี่ย แม่บ้านจะไล่คุณออกจากบ้าน
ไม่ใช่การประชดอันนี้พูดจริงๆผอ.ฝากบอกว่าคุณกำภูอย่าเอาไปทำมะเขือเผา
ทำไมล่ะครับผอ.มีปัญหาอะไรผอ.มีประสบการณ์แล้วเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
คือมันลูกมันใหญ่เผาไปยังไงข้างนอกมันไหม้ข้างในมันไม่สุก
อ๋อ
เข้าใจยัง
มันเผาไม่สุกเหมือนมะเขือยาวเพราะว่าลูกมันใหญ่เกินไป
ใช่
เหรอ
ไปฟังเสียงผอ.ค่ะ
ทางเชียงรายเขาเคยมีคนขอพันธุ์ไปปลูกนะครับ น้ำหนักได้ถึง 3.2 กิโลกรัมต่อลูกนะครับเท่ากับแตงโมลูกใหญ่ๆเลยนะ
อืมรสชาติเป็นไงฮะ เหมือนมะเขือเปราะทั่วไปไหมฮะ
ก็ เหมือนมะเขือเปราะทั่วไปนะครับ
เป็นไงคะ
ไม่เผาก็ไม่เผาครับผอ.ครับเพราะว่าผมก็ต้องเชื่อผู้มีประสบการณ์นะฮะ
ค่ะผอ.มีประสบการณ์
ผอ.คงมีประสบการณ์ครับ
คงเผามาแล้วเผามะเขือมาแล้วไม่สุก
ฮะ ครับครับ
ก็เลยเตือนคุณกำภูมาว่าอย่าทำมะเขือเผา
ครับ ทุกวันนี้ผอ.ก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วนี่ไม่บ้าน
นะลูกใหญ่มากนะ
บ้าน ฮะ
ลูกที่ใหญ่ได้3 กิโลกว่าๆ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
จริงๆแล้วพันธุ์นี้มีเกษตรกรที่มาศึกษาดูงานที่ภูพานเนี่ยมอบเอาไว้ให้ศูนย์เขาเนี่ยสักประมาณปี
ครับ อืม
48 หลังจากนั้นก็มีการขยายพันธุ์ออกมานะคะไปเรื่อยเลยชอบอากาศหนาวๆค่ะที่ไหนเย็นๆนะเขาบอกว่าปลูกขึ้นดีมากเลย
ครับ ครับ นี่ฮะมันก็เริ่มเป็นที่